คุณหมอ
ทำหน้าเฉยทำหน้าเฉย
คุณหมอคะ
พร้อมเอาออกพ่อไม่แกะให้นะ หันมาก่อน ดูพ่อ
ทำไมคุณหมอแบบเวลาถ่ายรูปต้องทำหน้าอย่างนี้ตลอดเลย
อย่าทำหน้าอย่างนี้พร้อม จะแกะไหมจะแกะไหม
เนอะ ฝรั่งใหญ่อีกแล้ว
เอาพ่อแกะให้
มีที่ใส่หูไหม
เอาเนี่ย พร้อมเนี่ย
น้องพร้อมอย่านั่งแบบนั้นลุกขึ้น เอาใส่แมสสิคะคุณหมอเวลาตรวจอะ ตรวจคนไข้คุณหมอต้องใส่แมสด้วยค่ะ
แกะอะไรของเขาหมดแล้วพร้อม
คุณหมอคันตูดเหรอ แว่นตาก็มาไม่ค่อยถึงหูเลย
นะ